ถึงย่างทั้งย่างทั้งเต้นครับไปนั่น สิไปนอน ไปนอนนะครับ เอา ตามเพิ่นครับ สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องหม่ำซกเล็ก Channel กับเพจเฟซบุ๊กของ ช่อง สุรพันธ์สุภขันธ์ หมู่บ้านเฮ็ดหมูตุนไว้ครับผมเห็นบ่ไทพี่น้องปองแปง ซ่อน โอ้ย บ่ได้ เอาจั่งซั้นล่ะครับ มากินหมูตุ๋นกัน เอา เห็นบ่ กับลาบงัวหน่อยๆ มา เทน้ำออกก่อน เทน้ำใส่แก้วเลยอะ มาบัด ตุนไว้ว่านนี่ ก็เลยมากินอยู่พี้ล่ะครับ ยังไง กระดูก เดี๋ยวเด้อ ไปใส่มาน้ำจะได้คุณ ส้มก็มีครับ แต่มันส้มไม่ดีส้มก็ส้มไม่ดีนะครับไม่มีห่อหน่อยห่อใหญ่ <coughs> มาแล้วครับมา แจ่วแจ่ว มากินอยู่เฮียนใหญ่ครับมื้อนี้ ผัก ผักคะน้า เห็นบ่ กับลาบก้อย ซอยจุ มา โอ้ย กับบรรยากาศบ้านเช้าๆ <coughs> กับบ้านเฮา ก็แดดพร้อมพูๆนะครับหนาวช่วงเช้าก็มานั่ง เครื่องแดดเครื่องห่ม นั่งแดดแล้วก็ร้อน ขาจักหมู ตุ๋นไว้บ้าน จนเปื่อย ตุ๋นไว้เบิดมื้อ เนาะเอาไปก่อน เฮ็ดผู้เดียวกินผู้เดียว มันเปียหักหลายจน จับยาก ตักพริกใส่ น้ำพริก ปาบ คือน้ำพริกราดใส่นี่เลยครับ ให้พี่น้อง ต้องแป้ว ฝูงบินต่ำก็หลาย บินเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันเปื่อยไหมครับ หัวออกจากกระดูกเลย ตักสิดอก คลุกใส่กันแจ่วสิเลย กูดูคนได้ยางมา <coughs> ยางมาทั้งพี่นะ ยางมาทั้งพี่เฮ้ย
น่าจะใส่คือน้อยกิน
จักส่วนแล้วจะไปสุดจะไปสุดนี่กินมาของหวาน ยางมาทั้งพี่ทั้งพี่เขาบ่เห็น
บ่บ่
บ่เขาบ่เห็นครูดูโอ้ยไปนอนแล้วครับ
กิน
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งถึงยางทั้งยางทั้งเต้นครับไปนั่น สิไปนอน ไปนอนนะครับ เอา ตามเพิ่นครับ มา เบิ่งครับ จำสูตรเอานะครับเมื่อวานลงไปแล้ว เขาใส่หยังเนี่ย บ่แม่นแบบเอาแบบจีนไหมครับ จีนให้ลำอ่ะ อันนี้บ่แม่นจีนครับลาวครับ สูตรสมุนไพรลาว จำเอาครับ แต่รสชาติมันได้บัดนี้ เดี๋ยวกินเบิ่งป่วน ปาก เอากระดูกออกก่อน มาครับพีทหม่อมสลัดหม่อม สนับดับแตกมาครับ พี่เดือเฟื่อมา เปิดมาทุกคนแหละมาสนับสนุนกันด้วย ใส่น้องใส่ลุง คลุกกับพริกเลย เว้าก็เว้าบ่ได้แซ่บ มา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 เบิดแล้วบัด เฮ้ย คลุกใส่แก้วนะครับ ซดใส่แก้วเลย กินผู้เดียว ซดกับแจ่วเลย นี่ครับ ใส่แจ่วเลย ไปมาเบิดซ้ำ กินก็บ่อิ่ม หวานแซ่บ คำสุดท้าย สุดยอด เอาครับ ติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามเรื่องใหม่ครับผม อย่าลืมตั้งเพจเฟซบุ๊กผมนำครับ ดึงให้คนติดตามหลายๆ ทั้งสองช่อง ช่องหม่ำซกเล็ก Channel ช่องสุรพันธ์ สุโภคัน ติดตามทางเฟซบุ๊กนำเลยทั้งสอง แล้วก็ทางยูทูบทั้งสองครับ ติดตามครับ ให้กำลังใจให้ผมครับ สู้ๆ สู้ ครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์นะ สุดท้าย เฮ็ดบ่เป็น สิเฮ็ดในโทรศัพท์แหม บอกแหน่เด้อ ผู้ใดเฮ็ดเป็นน่ะ บอกแหน่ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ